พาดหัวข่าว
ข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์เลยครับคุณหมอเชิญเลยฮะ
ในหน้าหนังสือพิมพ์เลยค่ะนะคะอ่า
อ่าเดี๋ยวผมถือให้กันนะคุณหมอพูดนะครับ
นะคะ ตอนนี้ก็มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเซ็กแทบทุกวันนะคะโดยเฉพาะเรื่องของวัยรุ่นกับเซ็กไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมทางเพศครั้งแรกหรือกิจกรรมทางเพศที่แปลกแหวกแนวออกไปตอนนี้ก็มีตัวอย่างนะคะตัวยาใหม่ซึ่งท่านมทสอง
ครับ
ท่านประชามารีนนท์นะคะในหนังสือเนี่ยเขียนไว้บอกว่ายาเสพติดตัวใหม่นี้ไม่สามารถตรวจพบได้โดยการตรวจปัสสาวะมีลักษณะเป็นของเหลวไม่มีสีไม่มีกลิ่นมีรสเค็มนิดหน่อยจัดอยู่ในกลุ่มของยากล่อมประสาท
ครับ
ผู้เสพจะง่วงนอนควบคุมตัวเองไม่ได้สูญเสียความจำชั่วขณะกล้ามเนื้อหย่อนแต่กลับเพิ่มความรู้สึกทางเพศมีชื่อบอกมาด้วยนะคะว่าเป็นกลุ่มแกมมาไฮดรอกซีบิวไทเรต
ทำไมยามันถึงมีฤทธิ์ทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกทางเพศ
ค่ะ
อันนี้ผมผมว่าต้องระวังให้ดีๆ
แล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้
มันเป็นการตีความฤทธิ์ของยาในทางที่ไม่ค่อยถูกต้องนัก แล้วด้วยวิธีการพูดแบบนี้มันจะทำให้ให้เกิดความสับสนแล้วก็ถูกใช้ไปในทางที่ผิดมากขึ้นเรื่อยๆ คือความหมายจริงๆนี่ก็คือว่ายาพวกนี้มันมีฤทธิ์อันหนึ่งคือลดความสามารถในการควบคุมตัวเอง
อ๋อ
อืม
คราวนี้คนเราปกติเนี่ยเราก็ถามว่าเรามีเวลาเราไปอยู่ในบรรยากาศใช่ไหมที่มีการกอดมีการเย้ายวนทางเพศถามว่าเรามีความรู้สึกทางเพศไหมก็มีทุกคนแหละ
อ๋อ อืม
อืม
มีด้วยยาหรือไม่ด้วยยา
แต่ว่า ไม่ไม่ได้
อะฮะ
อ่าเข้าใจละ
มีมียาไม่มียาเราก็มีความรู้สึกทางเพศ
ค่ะ
เข้าใจละ
แต่ว่าใช่ไหมคนเราปกติเนี่ยถ้าเราไม่มียาฤทธิ์ของยาเนี่ยเรามีความสามารถในการควบคุมตัวเอง
อ่า
เขาเรียกว่าสมองส่วนคิดมันควบคุมสมองส่วนอยากได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับคราวนี้ไอ้ผลของยาที่สำคัญเนี่ยคือว่ามันไปลดความสามารถของสมองส่วนคิดในการควบคุมตัวเองเพราะอะไรก็ตามที่เป็นความบรรยากาศความอยากที่มันกระตุ้นเราเราก็แสงออกเต็มที่โดยที่
อ๋อ
อืม
เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
ครับ
อืม
ไอ้อย่างนี้สุราเหล้าอะไรก็มีฤทธิ์
ก็มี
ใช่แต่ว่าฤทธิ์ของยามันมีความรุนแรงในการลดความสามารถในการควบคุมตัวเองแตกต่างกัน ยาที่ลดความสามารถในการควบคุมตัวเองมากๆใช่ไหมฮะมันก็ยิ่งมีลักษณะของการที่ทำให้เสมือนกับว่าใช้ความพูดในทางที่ผิดว่าไปกระตุ้น
เข้าใจละ
อารมณ์ทางเพศแต่จริงถามคนพวกนี้ว่าไปกระตุ้นอารมณ์ทางเพศหรือเปล่าเปล่าหรอกเพียงแต่ว่ามันลดความสามารถในการควบคุมตัวเอง
อืมเป็น
ครับ
นั่นคือ
ความเสี่ยงที่เลี่ยงได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ว่าด้วยเรื่องของยานะคะทีนี้มาคิดถึงว่าอย่างที่มีมีหลายครั้งรายงานก็จะพูดถึงว่าอย่างเด็กผู้หญิงเนี่ยอย่างที่ว่าถ้าโดยบังเอิญทำให้เขามีความผิดพลาดเรื่องทางเพศ
อืม ครับ
นะคะทีนี้หลายคนก็จะพบว่าพอผิดพลาดเรื่องทางเพศแล้วก็มักจะถูกจูงใจต่อไปว่า เอาเถอะยังไงมันก็เป็นความผิดพลาดไปแล้วก็น่าจะเหมือนกับมีความสุขหรือมีความสนุกกับชีวิตทางเพศเพราะฉะนั้น
อืม
หลายๆคนก็โดยมีเฉพาะมีรายงานบอกเลยว่าถ้าเป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยพอผิดพลาดเรื่องทางเพศมักมีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องการมีเพศสัมพันธ์แบบที่ไม่ได้มาจากความสัมพันธ์หรือจากความรักมากขึ้น
ครับ มันได้มาจากความรักใช่
ตรงนี้มันจะมีแนวทางหรือมีกระบวนการวิธียังไงไหมคะที่จะช่วยสำหรับเด็กผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องความผิดพลาดอย่างเงี้ยอาจจะถูกมอมยาหรือถูก
ครับ
ทำร้ายแบบนี้ค่ะ
คือคือเด็กผู้หญิงพอมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกนะครับก็อย่างที่รายงานการวิจัยส่วนใหญ่เขาจะพบนะว่าพฤติกรรมทางเพศจะเปลี่ยนเร็วมาก
ค่ะ
ปัจจัยที่สำคัญตัวหนึ่งก็คือเรื่องความรู้สึกว่าเอ่อคือการเรียนรู้ของทางเพศของเด็กผู้หญิงเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงในช่วงหลังจากมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกเนี่ยหัวใจสำคัญก็คือเรื่องของความรู้สึกว่า เอ่อหนึ่งคือคุณค่าตัวเองเปลี่ยน
อืม
สองก็คือว่าเอ่อความรู้สึกที่เอ่อควบคุมตัวเองเปลี่ยน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเรามองดูมันก็มีอยู่สองประเด็นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นประเด็นแรกก็คือเรื่องของคุณค่าของตัวเองเปลี่ยน
ค่ะ
ครับ
นะครับอันนี้เราก็ต้องย้ำกับเด็กผู้หญิงทุกคนนะนะว่าคุณค่าของคนเรานี่มันไม่ได้อยู่ที่ว่ามีเพศสัมพันธ์หรือไม่มีเพศสัมพันธ์แล้วคุณค่ามันเปลี่ยน
อืม อืมอืม
ถ้าเพราะยังไงทุกคนก็อยากจะมีชีวิตครอบครัวที่มั่นคงได้เจอคนรักที่มีความรับผิดชอบแล้วก็รักและผูกพันกับเราจริงคงไม่ได้อยากจะมีแฟนเพียงเพราะคนนั้นเขาอยากจะนอนกับเรา
อืมใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดยาวๆว่า ถ้าเราอยากจะมีชีวิตครอบครัวแบบนั้นเนี่ยคนที่ จะเป็นชีวิตคู่ของเราเขาก็ต้องเป็นคนที่เห็นว่าเรามีคนเป็นคนดีมีความรับผิดชอบมากกว่าที่เราเป็นคนที่ปล่อยตัว ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้นี่ก็ผมคิดว่าก็คือคิดให้ยาวขึ้นนะครับว่าคุณค่าของเราเนี่ยอยู่ที่เราเป็นคนที่สำหรับคนอื่นแล้วเห็นว่าเราเป็นคนที่มีค่ามีความรับผิดชอบนะครับถ้าสามารถที่จะมองในเชิงนี้ได้เนี่ยไอการที่จะรู้สึกว่าตัวเองเสียตัวคือเสียคุณค่าคือคำนี้เป็นคำที่
ครับ
สังคมยัดเยียดให้กับเรามากกว่า
อืม
นะครับ
อืมอ่าครับ
อืม ค่ะ
โอเค